สวัสดีครับวันนี้ผมมาชมงานมอเตอร์โชว์ที่เจอเมืองทองธานีนะครับ เป็นงานแสดงรถยนต์นะครับ ซึ่งมีหลาย ๆ แบรนด์เข้ามานะครับ งานจะเปิดให้ชมนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึงวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราไปชมบูธต่าง ๆ ว่ามีอะไรน่าสนใจครับ
บูธฮุนไดในคอนเซ็ปต์ Parametric Pixel เอกสิทธิ์เฉพาะในรถยนต์ Ioniq สะท้อนสู่ดีไซน์ของ Pixel Cloud ทั้งหมดนี้พร้อมให้ท่านสัมผัสแล้วที่นี่
안녕하세요. Good morning. สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่พื้นที่ของ Hyundai Mobility ประเทศไทยค่ะ ท่านอยู่กับเราในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า และฝ้ายริญญรัตน์รัตนภักนิยม ภูมิใจและดีใจเหลือเกินค่ะที่ได้ต้อนรับทุกท่าน พื้นที่ของเราในปีนี้เปี่ยมพร้อมไปด้วยยนตรกรรมที่มีความหลากหลาย และมีความพร้อมค่ะในเรื่องของนวัตกรรม และเทคโนโลยี เน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นอกจากจะนำมาร่วมจัดแสดง อยากให้ทุกท่านค่อยๆกวาดสายตาไปรอบๆพร้อมๆกัน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ รอบๆพื้นที่ของเราค่ะ จัดตกแต่งด้วย element ต่างๆ ที่มีความสำคัญและเป็นความภาคภูมิใจของเราเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่น ด้านบนตรงนี้ค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ Parametric Pixel ค่ะ เป็นหนึ่งในเอกสิทธิ์เฉพาะค่ะ ของรถยนต์ Ioniq ที่เราภาคภูมิใจ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ พื้นที่ของเรายังให้ท่านได้ใช้ Portal ค่ะ ในการสร้างอวตารของตัวเอง เดินทางย้อนเวลาไปถึงปีใช่ค่ะ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ค่ะ เป็นปีที่เราในการเปิดตัวค่ะ รถยนต์รุ่นแรกของ Hyundai นั่นก็คือ Pony นั่นเอง
สวัสดีครับสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมา ฮุนได โมบิลิตี้ ไทยแลนด์ เราได้มุ่งมั่นมอบประสบการณ์ใหม่ๆ ในการขับขี่ที่เหนือระดับอย่างต่อเนื่องเลยครับ และในวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เราพร้อมที่จะนำเสนอยานยนต์รุ่นใหม่ถึง สี่ รุ่นก่อนใครครับ ขออนุญาตเริ่มต้นจากคันที่อยู่ด้านขวามือผมนี้ครับ นี่คือ Ioniq หก รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นล่าสุด เจ้าของรางวัล Car of the Year ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เพราะฉะนั้นคันนี้สุดยอดมากๆ ผลิตขึ้นมาบนแพลตฟอร์มของ อี จี เอ็ม พี มีดีไซน์ที่ลู่ลมครับ แต่ยังเป็นรถที่มีขนาดใหญ่เป็น D segment คงเอกลักษณ์ของแบรนด์ Ioniq ด้วยไฟหน้าและไฟท้ายในแบบ Parametric Pixel แอล อี ดี ครับ ห้องโดยสารภายในมีพื้นที่กว้างขวางสะดวกสบายมากๆ ด้วยฐานล้อที่ยาวถึง สองจุดเก้าห้า เมตร เพียบพร้อมด้วยฟีเจอร์เพียบพร้อมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาซันรูฟ ไฟ Dual Ambient Mood Light จอแสดงผลขนาดใหญ่ รวมถึงลำโพง Bose ด้วย Ioniq หก คันนี้ครับ ขับเคลื่อนด้วยพลังมอเตอร์ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า พร้อมแบตเตอรี่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ range การขับขี่ไกลมาก ๆ คือ ห้าร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรครับ ด้วยมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งเป็นการทดสอบบนท้องถนนจริงนะครับ ไม่ได้ในห้องแลบ การชาร์จ ดี ซี Charger รับแรงได้สูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ และสามารถชาร์จภายใน สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในระยะเวลาเพียงแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้นครับ นอกจากนั้นยังมีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเอกสิทธิ์ของฮุนไดครับ นั่นคือ ฮุนได Smart Sense ก็มาเพียบพร้อมกับคันนี้ครับ และถึงเวลาแล้วที่ทุกท่านจะได้พบกับ ฮุนได Ioniq หก คันนี้ครับ และถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยครับ นั่นคือการประกาศราคาของ Ioniq หก ครับ Ioniq หก คันนี้เป็นเจ้าของได้ในราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ครับ ราคานี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาอนุมัติโครงการ อี วี สามจุดห้า นะครับ น่าสนใจมากๆครับสำหรับรถคันแรกของเรา คันต่อมาครับ อยู่ด้านซ้ายมือของผมนี่เอง ไปให้สุดได้ทุกทางกับ ฮุนได Creta Alpha ครับ รุ่นนี้สานต่อความสำเร็จจาก Black Edition รุ่นพิเศษจำนวนจำกัดในครั้งที่แล้ว ที่ขายหมดอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ และในปัจจุบันก็ยังมีแฟนๆ เรียกร้องอยากจะได้ Black Edition คันนั้นอยู่ เราจึงนำเสนอ ฮุนได Creta Alpha ที่พิเศษขึ้นไปอีกนะครับ ด้วยตัวถังสีดำด้านนะครับ Midnight Black Matte ซึ่งผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะบอกว่ารถคันนี้ถือว่าเป็นรถ Mass Production ประกอบจากอินโดนีเซีย ครั้งแรกที่สามารถผลิตสีด้านแบบนี้ได้ สวยงามมากๆ ตกแต่งรอบคันด้วยโทนสีดำทั้งหมด ภายในตกแต่งด้วยอุปกรณ์เฉพาะรุ่น ไม่ว่าจะเป็นหลังคาพาโนรามิก ฮุนได Smart Sense พร้อมเครื่องเสียง Bose ด้วย ทั้งหมดนี้นะครับ ฮุนได Creta Alpha พร้อมเป็นเจ้าของได้ในราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ มาพร้อมกับสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับ ลำดับถัดมาครับ ตามผมมาด้านนี้นะครับ เรายังมีรถ Stargazer ครับ ซึ่งถือว่าเป็น บี เอ็ม พี วี ยอดนิยม ในวันนี้เราเปิดตัว สอง รุ่นด้วยกัน คือ The New Stargazer เอ็กซ์ ซิกซ์ และ เอ็กซ์ เซเว่น สำหรับรุ่น หก ที่นั่งจะใช้ชื่อว่า เอ็กซ์ ซิกซ์ และ เจ็ด ที่นั่งใช้ชื่อว่า เอ็กซ์ เซเว่น ครับ โดดเด่นด้วยทางเลือกตัวถังสีใหม่นะครับ เป็นออปชั่นเสริมพิเศษ ด้วยสี matte เช่นเดียวกันจากโรงงานประกอบในอินโดนีเซียของเรา คือ Optic White Matte และ Gravity Gold Matte เพิ่มเติมจากสีที่มี offer อยู่แล้ว ซึ่งสีพิเศษนี้เพิ่มเงินเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ภายในนะครับ มีเครื่องเสียง Bose Premium Sound System ด้วย มั่นใจไปด้วยระบบ Hyundai Smart Sense ไปอีกนะครับ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็มาพร้อมเช่นเดียวกัน และ The New Hyundai Stargazer สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคา สำหรับรุ่น เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ เซเว่น เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และ เอ็กซ์ ซิกซ์ ราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นครับ รถรุ่นที่ขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งของฮุนได นั่นคือ ดี เอ็ม พี วี Staria ในวันนี้มาพร้อมกับขุมพลังดีเซล สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบ พร้อมมาตรฐาน Euro ไฟว์ มาเรียบร้อยแล้ว ภายนอกนะครับได้มีการปรับโลโก้ฮุนไดจากรูปแบบ สาม มิติเป็น สอง มิติให้มีความทันสมัยมากขึ้น สำหรับรุ่นพรีเมียมมีการเพิ่มเสาอากาศแบบ shark fin แล้วก็ล้ออลอยเป็นแบบดำ high gloss ภายในเพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C ครับ The New Hyundai Staria Euro ไฟว์ พร้อมให้ท่านเป็นเจ้าของได้ในราคา สำหรับรุ่น Staria Trend S ราคา หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และ Premium สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ และแน่นอนที่สุดครับ เราก้าวข้ามถนนแสนสู่ในงานมอเตอร์โชว์เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบการดำเนินการของ ฮุนได โมบิลิตี้ Thailand ครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับ เรามีแคมเปญสุดพิเศษในงาน ให้คุณเป็นเจ้าของฮุนไดได้ง่ายมากขึ้นครับ ทั้งอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือนในรุ่น Staria หรือฟรี Home Charger พร้อมค่าแรงค่าติดตั้ง รับประกันนานถึง สาม ปีครับ และสุดท้ายก็คือการรับประกันแบตเตอรี่ High Voltage แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรครับ
ความพิเศษในปีนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ขออนุญาตในการกราบเรียนเชิญนะคะ ผู้แทนของ Hyundai Mobility ประเทศไทย Ladies and gentlemen, please kindly join me in welcoming Chief Executive Officer Hyundai Mobility Thailand, Mister เจ กิว จอง Please welcome.
สวัสดีครับ Morning, everyone. A very warm welcome to all present here in Hyundai booth. Hyundai has been known with its eye-catching motor show booth design globally. At this motor show, we designed our booth with the Hyundai Global Motor Show standard Pixel Cloud. Yeah. This design embodies our commitment to shaping the future of mobility. I hope you can feel and enjoy Hyundai's spirit and technology in our booth. Progress for Humanity is our commitment that we give to society. We were, we are here to make people in Thailand experience the most innovative technology we have, which is electrification and smart mobility solutions. And that is why we bring this car here today, the R M twenty-two E Rolling Left. R M twenty-two E commits to deliver fun to drive with electric powertrain while staying true to the three pillars of N brand: corner rascal, racetrack capability, and everyday sports car. Elantra N, Ioniq five N, and R M twenty-two E have proved that Hyundai can actually make cars that used to only exist on a racing track. Last year, Hyundai also introduced the electric vehicles to Thai market with Ioniq five, and it has become the talk of Thailand for its outstanding design combined with the revolutionary technologies. At this year, we will expand the E V lineup with Ioniq six with sleek design and powerful performance. You can ensure that both models are built with high standard. Ioniq five and Ioniq six have awarded World Car of the Year two thousand twenty-two and two thousand twenty-three. And the most importantly, they are both proudly built in Korea with the best quality.
We will also strengthen M P V and S U V lineup by launching three new models in this motor show. In the new Stargazer X six and X seven, the new Creta Alpha, and the new Staria Euro five. Today is a very meaningful day of Hyundai Mobility Thailand. In two thousand twenty-three, we announced the new business of Hyundai Mobility Thailand and unveiled IONIQ brand and N brand. Ever since, we have introduced three facilities that take the customer experience up. The first one is the H-Space Center of Vibhavadi Road, providing both sales and service experience, followed by IONIQ Lab at True Digital Park, the landmark of the, of the IONIQ brand. And third one, H-Space. We just opened this place last week, uh, at the EmSphere, our the first city store in urban shopping mall. We will consistently give the best customer experience through these facilities.